สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ SWU News รายการที่นำเสนอข่าวสารและสาระดีๆทั้งภายในและนอกมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะพบกับดิฉันพิชยาพรโพสง่า
และผมอัศริพงษ์ประมวลการนะครับวันนี้ข่าวคราวหลากหลายเรื่องราวหลากหลายประเด็นนะครับ
ใช่ค่ะ
นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันซึ่งวันนี้ข่าวแรกที่จะเริ่มก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ขอเริ่มด้วยข่าวจากซีเรียนะคะ รัฐบาลตะวันตกค่ะได้หารือ
ครับ
กับฝ่ายคัดค้านในซีเรียเพื่อที่จะสนับสนุนให้ต่อต้านรัฐบาลซีเรียค่ะ
ครับผมซึ่งหลายคนถ้าได้ติดตามข่าวสารอยู่เป็นประจำนะครับก็จะทราบว่าประเทศนี้ก็คือมีปัญหาในเรื่องของสงครามกันเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็การ
ใช่ ค่ะ
ก่อการร้ายต่างๆเนี่ยก็ได้ยินข่าวมาบ้างนะครับ
ค่ะ รัฐบาลประเทศตะวันตกนะคะได้หารือกับฝ่ายต่อต้านในซีเรียเพื่อให้ความช่วยเหลือทางการทหารในการสู้รบกับรัฐบาลซีเรียสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานจากกรุงโรมของอิตาลีว่าเจ้าหน้าที่ของประเทศตะวันตกและอาหรับจะประชุมกับตัวแทนของฝ่ายค้านในซีเรียที่นครอิสตันบูลของตุรกีเพื่อหารือเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางการทหารและมนุษยธรรมเพื่อสนับสนุนฝ่ายต่อต้านในซีเรียในการสู้รบกับกองกำลังประธานาธิบดีบาชาร์ อัลฮัสซาดค่ะ แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้บอกว่าการประชุมดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อทำงานโดยตรงกับฝ่ายค้านและยกระดับการสนับสนุน ขณะที่สหรัฐได้ตัดสินใจที่จะหาความช่วยเหลือด้านเวชภัณฑ์และอาหารให้แก่กลุ่มนักรบฝ่ายต่อต้าน แต่ยังคงไม่เห็นด้วยต่อการใช้อาวุธแก่ฝ่ายกบฏสำหรับการประชุมที่กรุงโรมเป็นการหารือระหว่างกลุ่มพันธมิตรฝ่ายค้านแห่งชาติซีเรียกับประเทศตะวันตกกับชาติอาหรับค่ะสงครามนะคะไม่ว่าจะเกิดในซีเรียหรือว่าที่ต่างๆในโลกเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สร้างความเสียหายเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะเองต่างฝ่ายต่างก็ต้องเจ็บเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเรามาสร้างสันติเพื่อความสงบสุขแก่มวลมนุษย์กันดีกว่านะคะ
ครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะเรื่องของสงครามเนี่ยแต่ละประเทศแต่ละคนก็ไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แน่นอนนะฮะแต่ว่าสันติเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา
ใช
นะครับ
่
มากกว่าสงครามเอาละฮะเรื่องต่อไปที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นที่เดียวกันเลยจาก
ค่ะ
ข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ซีเรียใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้เป็นเกี่ยวกับฝ่ายกบฏซีเรียนะครับยิงเฮลิคอปเตอร์ตกนะฮะแถวแถบชายแดนเลยครับ ซึ่งข่าวนี้นะฮะเป็นเกี่ยวกับฝ่ายกบฏซีเรียสามารถยิงเฮลิคอปเตอร์ตก1ลำโดยมีการแพร่ภาพวิดีโอเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตซึ่งภาพจากอินเทอร์เน็ตนะฮะได้ระบุถึงเหตุการณ์ให้เห็นว่าฝ่ายกบฏที่อาศัยอยู่ใกล้เมืองอเลปโปเนี่ยยิงเฮลิคอปเตอร์ด้วยจรวดนะครับแบบประทับบ่าทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกแถบชายแดนที่ติดกับตุรกีเลย ซึ่งเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการครบรอบ2ปีสำหรับความขัดแย้งในซีเรียที่มีผู้สูญเสียชีวิตไปแล้วกว่า 70,000 คนด้วยกันโดยในสถานการณ์ในขณะนี้นะฮะบ่งชี้ว่าฝ่ายกบฏที่ได้ยึดอาวุธจากรัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะรถถังกำลังบุกโจมตีในหลายพื้นที่นะครับรวมถึงฐานที่มั่นของประธานาธิบดีในกรุงดามัสกัสด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เกี่ยวกับ สงครามนะครับของประเทศซีเรียก็ยังคงมีการรบราฆ่าฟันกันอยู่นะครับผมยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะ
ค่ะ นะคะ
เอาละครับเรื่องต่อไปนะฮะที่จะมาเล่ากันก็คืออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศอีกแล้วนะครับผมเป็นเรื่องประหลาดนะฮะเมื่อแมงมุมจำนวนมหาศาลเนี่ยชักใยอยู่บนสายไฟใน้ประเทศบราซิลเลย
ค่ะ โอ
ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะสำนักข่าวต่างประเทศครับได้รายงานว่าชาวเมืองซานโตอันโตนิโอดาพลาสตินา ประเทศบราซิลเนี่ยนะฮะต่างฮือฮากับเหตุการณ์ประหลาดครับเมื่อจู่ๆฝูงแมงมุมนับพันตัว ชักใยและไต่อยู่บนใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่ขึงระหว่างสายไฟฟ้าราวกับว่าจะตกลงมาจากท้องฟ้าเนี่ยนะซึ่งผู้ที่พบเห็นนะครับก็บอกว่าไม่เคยพบกับเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้โดยที่มีแมงมุมจำนวนมหาศาลเนี่ยนะฮะกำลังไต่ใยแมงมุมขนาดใหญ่ใครที่กลัวแมงมุมอยู่แล้วก็อาจจะต้องผวาได้เหมือนกันเมื่อพบเห็น แต่ทางด้านของนักชีววิทยาผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับแมงมุมเนี่ยได้ระบุเหตุการณ์ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกฮะและสามารถพบเห็นได้ตามเมืองเซาเปาโลขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าแมงมุมดังกล่าวเนี่ยเป็นพันธุ์ที่หายากซึ่งโดยธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มตามต้นไม้ในตอนกลางวันและชักใยขนาดใหญ่เพื่อดักจับแมลงในตอนเย็นนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อแสดงว่าแมงมุมชนิดนี้เนี่ยมีอยู่มากในที่แห่งนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ฮะ กลัวแมงมุมไหมฮะ
ก็นิดนึงนะคะกลัวว่าถ้าโดนมันเกาะแล้วมันกัดจะกลายเป็น
นะครับ
Spider Girl
ขยะแขยง <laughs> ขยะแขยงไปซะงั้นเอาละฮะว่ากันต่อไปเรื่องต่อไป
ค่ะ มาดูกับอยู่ในเรื่องของเมืองนอกเนาะในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
Guinness World Record ค่ะได้ประกาศรับรองให้หญิงสาวชาวญี่ปุ่นเป็นผู้หญิงที่มีอายุยืนที่สุดในโลกค่ะ
ครับ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ามิซาโอะโอกาวะที่อาศัยอยู่ในบ้านพักคนชราจังหวัดโอซาก้าของญี่ปุ่นได้รับประกาศนียบัตรรับรองจาก Guinness World Record ที่ระบุว่าเป็นผู้หญิงที่อายุยืนที่สุดในโลกคุณยายโอกาวะเกิดในครอบครัวที่มีกิจการตัดเย็บชุดกิโมโนเมื่อปี 2441 แต่งงานเมื่อปี 2462 และมีบุตรด้วยกัน 3 คน ซึ่ง 2 คนในจำนวนนี้มีอายุ 90 ปีเศษแล้วค่ะ
อืมครับ
สิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะคะ คือแม้คุณยายจะอายุมากขนาดนี้ แต่ก็ไม่เคยป่วยด้วยโรคร้ายแรงอะไรเลย และบอกเคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนด้วยว่าจะต้องกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ
และที่สำคัญก็คือน่าจะออกกำลังกายด้วยนะครับผมก็จะ
ค่ะ พูดถึงนะอาหารสุขภาพนะคะ
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยที่อายุยืนมากๆเนี่ยมักจะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ฮะ
แสดงว่าอาหารญี่ปุ่นนี่ดีต่อสุขภาพ
ใช่ก็ประมาณนั้นแต่ในขณะเดียวกัน
มากแน่เลยเขาจะมีปลาใช่ไหมคะปลาสด
ครับ
ใช่ไหมคะแต่หันมามองอาหารไทยบ้างจริงๆพินว่าอาหารไทยก็มีความสดและความที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเยอะแยะเลยนะอย่างเช่นน้ำพริกปลาทู
อืม ครับผม อืม
ผักสดใช่ไหมใช่ค่ะแต่เผอิญว่าเดี๋ยวนี้นะเราไม่ค่อยนิยมกันเท่านั้นเอง
อาหารพื้นบ้านบ้านเรานะครับ ครับผมแต่มองอย่างนี้นะฮะในขณะเดียวกันประเทศญี่ปุ่นก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความเครียดสูงเช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจากว่าการทำงานของเขาเนี่ยเขา
ค่ะ
ทำงานหนักกัน
ค่ะ
นะครับผม
ก็ค่อนข้างจะแปลกทีเดียวนะคะถ้าเราหยิบในความดีของเขาทั้งสองด้านในความเจริญแต่ควบคู่ไปกับความสบายๆของนิสัยคนไทยเนาะกับอาหารที่เพื่อสุขภาพการกินอาหารเพื่อสุขภาพเราก็คงจะเป็นประเทศที่ดีทีเดียวนะคะ
เอาละฮะ ครับ ครับ อืม ครับผมเอาละฮะช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ SWU News ครับ
ค่ะ
รองเท้าจากบราซิล กางเกงจากอิตาลี เสื้อจากฝรั่งเศส บะหมี่จากญี่ปุ่น นาฬิกาจากสวิต
แว่นเนี้ยได้มาจากนัดชิง เห็นป่ะ เล่นพนันบอลน่ะได้อะไรตั้งเยอะ
พนันบอลยิ่งแทงยิ่งจน กลับตัวพี่
ค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะกับ SWU News ช่วงที่2
ครับผมช่วงที่2นี้เราก็กลับมาพบกับข่าวสารต่างๆกันต่อเลยนะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่ต่างประเทศนะครับรู้สึกว่าข่าวต่างประเทศจะเยอะนะฮะวันนี้
ค่ะ
ไปดูคลิปนี้ครับเป็นคลิประทึกนะฮะเมื่อเกิดการแข่งขัน รถนะครับที่สหรัฐอเมริกาแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์รถแข่งชนกันนะครับ
โอ้
สำนักข่าวต่างประเทศได้เผยคลิปนาทีระทึกนะฮะขณะเกิดอุบัติเหตุในสนามแข่งรถยนต์ของรายการนาสกานะครับซึ่งจัดขึ้นที่สนามแข่งรถในเมืองเดโทนามลรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกานี่เองซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้ล้อยางรถและเศษชิ้นส่วนต่างๆของรถเนี่ยนะกระเด็นเข้าไป ยังบริเวณที่นั่งของผู้ชมข้างสนามทำให้เกิดการแตกตื่นนะครับและวิ่งหนีตายกันอย่างโอลหม่านเบื้องต้นเนี่ยเขาแจ้งให้ทราบว่ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 28 คนนะครับในจำนวนนี้เนี่ยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลถึง 14 คนซึ่งก็รวมไปถึงนักแข่งรถในที่นี้ด้วยนะครับ ดูก็ น่ากลัวเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ค่ะสำหรับวงการกีฬานะคะ
ครับ
นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนุสราต้อมคำค่ะได้สร้างชื่อเสียงให้แก่วงการกีฬาและประเทศไทยอีกแล้วด้วยการคว้ารางวัล Volleyball Girl 2012 ค่ะ เว็บไซต์วอลเลย์บอลชื่อดังของประเทศอิตาลีนะคะได้จัดให้มีการโหวตคะแนนทางอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกเพื่อเลือกนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีในโครงการ Volleyball Girl 2012 โดยในส่วนตำแหน่งเซตเตอร์หรือมือเซตนั้นมีสาวไทยซาร่านุสราต้อมคำนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเข้าชิงชนะเลิศกับคารีรอยปรากฏว่านะคะนุสราซึ่งช่วงเริ่มต้นนั้นมีคะแนนเป็นรองได้คะแนนโหวตเพิ่มขึ้นแซงขึ้นจนกระทั่งสุดการโหวตเอาชนะสาวมะกันไปอย่างขาดลอยเลยเลยค่ะทำให้นุสราคว้าตำแหน่งเซตเตอร์ยอดเยี่ยม Volleyball Girl 2012 ซึ่งนับเป็นรางวัลระดับโลกของสาวไทยรายนี้อีกหนึ่งรางวัลจากก่อนหน้านี้ซึ่งเธอก็ได้รับรางวัลมือเซตยอดเยี่ยมมาแล้วหลายรายการอาทิวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียประจำปี 2009 ค่ะ
ดูเป็นคนที่มีความสามารถและเก่งมากเลยนะครับ
ค่ะก็น่าชื่นชมนะคะ
ครับผมเอาละฮะเรื่องต่อไป เป็นอุบัติเหตุอีกแล้วฮะเกี่ยวกับรถยนต์เมื่อสักครู่นี้เป็นเกี่ยวกับรถแข่งแต่อันนี้เป็นรถยนต์ที่วิ่งบนถนนปกติเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ ค่ะเป็นยังไงคะ
เกิดเสียหลักพุ่งขึ้นไปบนหลังคาบ้านท่านผู้ชมเราไปชมภาพดูนะฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์หลังจากเกิดเรื่องแล้วนะฮะสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานอีกว่าเกิดอุบัติเหตุสุดแปลกเมื่อรถยนต์คันหนึ่งนะฮะขับมาด้วยความเร็วสูงแต่เกิดเสียหลักครับพุ่งชนคันกั้นถนนข้างทางทำให้รถลอยไปบนอากาศเลยและตกลงไปบนหลังคาบ้านของบ้านหลังหนึ่งซึ่งทั้งนี้ในเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองฮิวสตันมลรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อุบัติเหตุเยอะนะฮะซึ่งเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าขณะที่เธออยู่ในบ้านเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังเหมือนมีใครมาพังประตูบ้านก่อนที่สัญญาณกันขโมยจะดังขึ้น และโดยหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อนบ้านต่างพากันเรียกให้เธอออกมาดูว่ามีรถยนต์อยู่บนหลังคาบ้าน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวก็ถือว่ามีความโชคดีอยู่ที่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยนะครับ
ค่ะเหตุการณ์นี้ก็คงจะเกิดด้วยความประมาทอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดด้วยความประมาทเนาะฝากคุณผู้ชมค่ะทำทุกอย่างอย่างมีสตินะคะ
ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับก็ถ้าเป็นบ้านเราก็เมาแล้วขับนะครับ อันดับหนึ่งเลยไม่หนีไม่พ้นเรื่องนี้ครับ
และนี่นะคะคือ SWU News ทั้งหมดในวันนี้ค่ะขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมและสำหรับใครนะคะที่มีคำแนะนำหรือคำติชมดีๆอยากจะบอกแก่พวกเราก็มาบอกกันได้ที่ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ www.facebook.com/swuchannel ค่ะ
ครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมกันนะครับหลายๆคนก็พักผ่อนอยู่บ้านหรือว่าไปเที่ยวท่องเที่ยวกันที่ไหนเนี่ยก็สามารถบอกข่าวคราวเรื่องราวหรือรายงานอะไรก็ได้เนี่ยนะครับมาให้เราได้ทราบทาง Swuchannel แฟนเพจ Facebook นะครับ Swuchannel ได้วันนี้เราก็ขอปิดท้ายไปด้วยภาพความน่ารักของ หมานะครับที่เล่น surfboard อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับผม
ค่ะ
ดูน่ารักมากเลยทีเดียวเก่งมากเลยด้วยเอาละฮะลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Just yesterday morning, they let me know you were gone. Suzanne, the plans they made put an end to you. I walked out this morning and I wrote down this song. I just can't remember who to send it to. I've seen fire and I've seen rain. I've seen sunny days that I thought would never end. I've seen lonely times when I could not find a friend. But I always thought that I'd see you again. I want you to look down upon me, Jesus. You gotta help me make a stand. You just gotta see me through another day. My body's aching and my time is at hand. And I won't make it any other way. Oh, I've seen fire and I've seen rain. I've seen sunny days that I thought would never end. I've seen lonely times where I could not find a friend. But I always thought that I'd see you again.